ブリリアス夢中になってだよね。溶かせモーション、戦いが世界を一つになる瞬間はブリリアス。
โอเค สวัสดีครับอยู่กับอนิเมะเมนิวนั่นเองนะโอเคเราก็จะมาทำโปรเจกต์ที่น้องเขาขอกันมาในช่วงกิจกรรมนะครับผมโอเคใครที่ขอมาก็เดี๋ยวทยอยทำให้นะครับโอเคอันนี้เป็นน้องคนแรกน้องเดก้านะครับผมเป็นคนขอกันมาเรื่องของ ไอ้นะ Symphogear ใช่ไหมโอเค ว่าจะมีภาคต่อไหมครับผมโอเคนะครับผมโอเคเราก็จะมาเจาะกันเลยนะโอเคอนิเมะเมนิวในครั้งนี้เป็นข่าวความคืบหน้าของ Symphogear นะครับผมโอเคอันดับแรกนะผม Symphogear นี่มีทั้งหมด3ภาคแล้วนะครับผมโอเค3ภาคแล้วนะที่เรารู้ๆกันอยู่ก็ภาคแรกเนี่ยก็ต่อมาทั้งหมด13ตอนใช่ไหมในภาคแรกซึ่งก็ฉายกันในปี 2012 ส่วนภาค2ก็คือภาค G ขึ้นมาเป็นภาค G ฉายในปี 2013 แล้วก็ภาค GX ฉายในปี 2015 ซึ่งพอจบจากภาค GX ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเกมขึ้นมาเป็นเกมของ PS4 ซึ่งเกมก็โอเคไปได้ด้วยดีนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรมากจนกระทั่งจบเวอร์ชันของภาคเกมไปจนถึงปี 2016ในปี 2016 โอเคครับผมก็ทางบริษัทที่ทำ Symphogear เนี่ยก็ได้มีการประกาศว่าเอ้ย Symphogear เนี่ยอาจจะทำซีซั่นต่อนะจะเป็นซีซั่น4แล้วก็ซีซั่น5นะครับต่อกันเลยโอเคถือว่าดีใจด้วยนะครับซึ่งเขาก็ประกาศกันไป เมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับผมโอเคก็แปลว่ามีครับผมมีแต่ว่าเรามาดูความคืบหน้ากันหน่อยกูกับว่าภาค4กับภาค5เนี่ยทำไมต้องทำคือปกติจะประกาศภาคการ์ตูนแต่ละ1ครั้งเนี่ยจะต้องประกาศแค่ภาคเดียวไม่ใช่หรอทำไมต้องเป็น4กับ5ด้วยมันต่อกันเลยนี่แบบภาค4ยังไม่ทำเลยมึงทำภาค5แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันต่อกันทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันในครั้งนี้เลยนะครับผมโอเคอันดับแรก Symphogear ก็เราไม่ต้องระบุนะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไงเขาสนแค่จะมีภาคต่อไหมแค่นั้นเองนะครับผมโอเคทำไมถึงต้องมาเป็นซีซั่น4แล้วก็ซีซั่น5ต่อกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน ก็เพราะว่านะคือเขาจะเป็นเนื้อเรื่องเนี่ยเนื้อเรื่องทางทีมงานเนี่ยเขากล่าวว่าจะให้ซีซั่น4เนี่ยเป็นจุดปฐมบทของซีซั่นใหม่แล้วก็ให้ซีซั่น5เนี่ยเป็นบทสรุปของปฐมบทใหม่ในครั้งนี้ เลยมันต้องต่อกันอ่ะคือประมาณว่าถ้าเราดูซีซั่น4ปุ๊บเนี่ย ถ้ามึงดูแล้วมึงไม่ดูซีซั่น5ต่อไม่ได้มันจะไม่ต่อกันอย่างเงี้ยคือแบบเขาทำมาเพื่อแบบเฮ้ยถ้ามึงดู4ปุ๊บเนี่ยมึงต้องดู5ต่อเลยนะไม่งั้นมึงจะดูไม่รู้เรื่องนะอะไรประมาณเนี้ย คือมันเหมือนกับว่าเอา4กับ5มาเป็นภาคเดียวกันแต่แค่เขาแยกไว้เฉยเพราะว่าซีซั่น4เนี่ยเขาจะทำมาแค่13ตอนซีซั่น5อีก13ตอนรวมเป็น26ตอนประมาณเนี้ย เขาทำมาเป็นครึ่งๆแบ่งกันครึ่งๆ ดูแค่ภาคเดียวไม่เข้าใจประมาณนี้เผยแค่บางรายละเอียดบางส่วนตอนซีซั่น4แล้วก็มาสรุปบททั้งหมดในซีซั่น5อย่างเงี้ย มันเลยแบบมันเหมือนกับว่าเป็นจุดโปรโมทการขายว่าเอ้ยถ้ามึงดูซีซั่น4แล้วมึงต้องดูซีซั่น5ต่อนะไม่งั้นไม่ได้นะอย่างเงี้ยไม่งั้นมึงดูไม่เข้าใจนะถือว่าเป็นแผนการที่ดีเยี่ยมครับผมถือว่าเป็นแผนการที่ดีเยี่ยมซึ่งนี่แหละเขาทำจุดนี้มาโอเคถือว่าไม่มีปัญหานะผมถือว่าดีอ่ะดูดีเพราะยังไงการ์ตูนมันก็สนุกอยู่แล้วสนุกอยู่แล้วไม่ว่ากันนะครับผมโอเคส่วนแล้วไอเนี่ยมันจะมาตอนไหนแล้วมันจะมาตอนไหนคือมันประกาศตั้งแต่ปีที่แล้ว มันประกาศตอนประมาณปลายปีที่แล้วเนาะ ซึ่งก็ถ้านับระยะเวลา นับระยะเวลาคือเขาใช้เวลาในการทำอนิเมะเนี่ย1ปีถือว่าเร็วสุดต่อ1ภาคแต่นี่คือ2ภาคต่อกันอาจจะไปเป็นปีครึ่งหรือ2ปีถ้าเกิดว่าเขาทำโปรเจกต์ซีซั่น4ซีซั่น5แบบต่อกันอย่างที่มันพูดไว้จริงๆถ้าทำแบบต่อกันอย่างที่มันพูดไว้แปลว่ามาในปีเดียวทำปีเดียวแน่นอนก็คิดว่าคงจะประมาณปลายปี 2017 นี้แหละครับผมคิดว่าน่าจะมาเดี๋ยวเราจะเอาข่าวความเพิ่มขอข่าวความคืบหน้าของไอ้ Symphogear ให้นะเดี๋ยวตามให้นะเดี๋ยวตามให้ซึ่งปัจจุบันนี้เขามีข่าวมาให้แค่นี้ว่าเอ้ยมันจะทำเป็นแบบอย่างนี้นะ แค่นั้นแหละครับผมแล้วก็เต็มที่ส่วนอีกอันนึงก็คือ Symphogear เนี่ยเดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นของเกมเขาจะทำเป็นเวอร์ชั่นเกมเอามาลงในโทรศัพท์ นะครับผมโอเคซึ่งก็เห็นแล้วนะเห็นตัวเกมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากเฉยๆ ซึ่งก็จะลงในระบบของโทรศัพท์นั่นแหละเนาะโอเคก็ลองโหลดเล่นดูนะครับเผื่ออาจจะทำให้อนิเมะเนี่ยมาเร็วขึ้นสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับโอเคเขาก็ประกาศตั้งแต่ปี 2016 เนาะถ้าเขาทำปี 2016 ก็น่าจะประมาณ 2017 เราได้ดูแต่ไม่ใช่กลางปีแน่นอนน่าจะประมาณช่วงปลายปี 2017 ไม่ก็ต้นปี 2018 แน่นอนครับผมระยะเวลาคือแน่นอนอ่ะไม่เกินนี้แน่นอนโอเคถ้าเกิดว่ามันประกาศวันฉายอย่างจะเต็มเมื่อไหร่เดี๋ยวจะประกาศให้อีกทีนะครับผมโอเคขอบคุณน้องเดก้านะครับผมเมกาหรือเดก้าวะ เดก้าหรือเมกาอ๋อเดก้าโอเคน้องเดก้านะผมที่ ขอกิจกรรมนี้มาพี่ทำให้แล้วนะว่ามีภาคต่อแน่นอนครับผมโอเคข้อมูลก็หาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเขาจะทำ4กับ5ให้เป็นเนื้อเรื่องแบบต่อกันไปเลย นะถือว่าโอเค ไม่มีปัญหาเนาะ <laughs> จบแล้วนะโอเคก็ถือว่าอนิเมะไม่ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้วันพรุ่งนี้จะเป็นข้อมูลของน้องคนไหนที่ขอไว้ก็รอได้เลยนะครับโอเคสวัสดีครับผม